ไม่ได้ไปเกะกะระร้านไม่ได้เป็นคนพาลแต่ก็ชอบไปหาเรื่อง เรื่องเที่ยวเรื่องกินเรื่องเล่นอยู่เฉยๆไม่เป็นก็มันชอบไปหาเรื่อง เรื่องโน้นเรื่องนี้เรื่องไหนไม่ว่าจะใกล้หรือไกลให้พวกเราไปหาเรื่อง มีเรื่องกันเมื่อไรให้บอกมาก็จะออกไปหา หาเรื่องมาเป็นเรื่อง หาเรื่องมาเป็นเรื่อง หาเรื่องเหรอหาเรื่องเหรอเป็นเรื่อง หาเรื่องเหรอหาเรื่องเหรอก็เป็นเรื่อง
มันน่าจะมีกระไดพาดขึ้นไปยืนหลังคาได้สั่งการได้
กลัวจะมี ผู้ติดอยู่ภายใน
ไม่มีเอาเข้าไป
อย่างเดียวเลย อย่างด้านเดียวด้านนี้มี
อย่างเดียวเลย อย่างด้านเดียวด้านนี้มี
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เสา
เหยียบรถตีติดเลยอะ หลายตัวไม่ต้องกลัว
แน่นอน มาสายขาวนี่แหละสายไฟไหม้เนี่ย สายแล้วครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับหญิงนะคะในรายการหาเรื่องมาเป็นเรื่องนะคะเราอยู่ในสกู๊ปพิเศษนะคะในช่วงหาเรื่องเตือนค่ะ ค่ะเมื่อวันที่ 11 ธันวาที่ผ่านมานะคะเวลาประมาณ 3 ทุ่มเศษๆนะคะ ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้นะคะที่ตลาดหนองตมอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะคะเข้าไปด้านในนะคะไปพูดคุยกับผู้ประสบเหตุนะคะว่าเหตุการณ์มันเป็นมายังไงค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับชาวบ้านผู้ที่ประสบเหตุนะคะเดี๋ยวเราจะสอบถามว่าเขาต้องการความช่วยเหลืออะไรมั่งนะคะและเหตุการณ์ในครั้งนี้เกิดขึ้นได้ยังไงนะคะ ค่ะ
ตอนนั้นประมาณ 2 ทุ่มครึ่งนอนดูโทรทัศน์ ได้ยินเสียงคนโวยวายแล้วก็พอดีก็ลูกชายก็พอดีเปิดประตูออกมาดู ก็ได้ยินเสียงคน เห็นไฟไปที่ไฟลุกแล้วก็ไฟไหม้ อ๋อแบบตั้งแถวนี้แหละแต่ไม่รู้ว่าไหม้บ้านใคร พอนี้ก็ลงมาดูกันเป็นเพลิงลุกไปแล้วแต่ไม่รู้ว่าไหม้บ้านใครพอดีก็ ตอนไฟลุกเยอะๆนั่นก็คือแบบว่ามีไฟลูกไฟแบบมันพุ่งไปทางฝั่งคันนี้ ทางฝั่งนี้ไปโดนสายไฟเขาสายไฟก็บึ้มแล้วก็เนี่ยก็ไหม้อีกข้างนึงค่ะ
แล้วตอนนี้ผู้ประสบเหตุเขาพักที่บ้านใครมั้งคะบ้านญาติหรือที่วัดหรือ
เป็นบ้านญาติจ้ะ เป็นญาติพี่น้องกัน
แล้วตอนนี้ต้องการ ให้เราช่วยเหลือทางด้านใดบ้างอะคะ
ส่วนมากจะเป็นพวกอุปโภคอะไรอุปโภค อันอุปภัณฑ์อะไรหุงข้าว
พวกของใช้พวกอะไรฮะบางคนนี่เหลือแต่ตัว
ใช่
เหลือมาชุดเดียว
ที่นอนอะไรอย่างเงี้ยแหละ หมอนมุ้ง
ที่นอนและอาหารอะไร
หมอนมุ้งอะไรหมอนเนี่ย จ้ะจ้ะ
แล้ว ไหม้ทั้งหมดกี่หลังคะประมาณ
32หลัง
32หลัง
แต่หนังสือพิมพ์ลง33หลังฮะ
จ้ะ เหรอ
แล้วกับเหตุการณ์เพลิงไหม้ในครั้งนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็เศร้าใจเสียใจนะก็ เราเจอชีวิตเราก็เห็นอยู่ใกล้ๆขนาดนี้บ้านเราอยู่แค่อยู่แค่นี้แล้วก็ จ้ะ
เพิ่งเรียกหัวใจกลับมาวันนี้เองจ้ะเนี่ยนี่โดนหนักเลยฮะ
จ้ะ
ทั้งหลังเลย
ค่ะคุณผู้ชม ท่านใดนะคะที่ต้องการจะบริจาคของนะคะก็บริจาคได้ที่ ศูนย์รับบริจาคนะคะ ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะเราอยู่ณจุดเกิดเหตุต้นตอของเพลิงไหม้นะคะที่ชาวบ้านบอกมาเมื่อกี้นะคะ ค่ะสภาพนะคะก็อย่างที่เห็นในด้านหลังนี้เลยนะคะ บ้านที่เกิดเพลิงไหม้นะคะที่ราบเป็นหน้ากองจะประมาณ25 หลังคาเรือนนะคะส่วนที่ได้รับความเสียหายก็ประมาณทั้งหมด33ครัวเรือนนะคะ ส่วนคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่จะนำของมาบริจาคเป็นของกินอย่างเช่นอาหารแห้งมาม่าหรือปลากระป๋องส่วนของใช้ส่วนตัวที่เป็นพวกหมอนหรือผ้าห่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มาบริจาคได้ที่หน้าตลาดหนองตมอำเภอพรหมพิรามได้เลยค่ะ หญิงก็เริ่มใจคอไม่ดีแล้วค่ะยังไงก็ขอปิดช่วงสกู๊ปพิเศษนะคะหาเรื่องเตือนไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ท่านใดที่พอจะมีทุนทรัพย์นะคะที่จะมาช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่ตลาดหนองตมอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกนะคะก็มาช่วยเหลือกันได้นะคะคุณผู้ชมสำหรับช่วงสกู๊ปพิเศษหาเรื่องเตือนนะคะในรายการหาเรื่องมาเป็นเรื่องนะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปหาเรื่องเตือนที่ไหนนั้นโปรดติดตามในเทปหน้าค่ะ
ค่ะ
ไม่มีใครคนใดหัวใจดวงใดไม่มีความหมาย ต่างมุ่งหมายตามสายทางเดิน คนเอ๋ยคนเอ๋ยคน ต่างก็รู้
มันจะมีคนแก่อยู่ข้างในอ่ะ
ใจของใครก็รู้ใจ ไม่แตกต่างกัน จะมีใครคนใดหรือใจดวงใดอยากพ่ายอยากแพ้ ใครอยากอ่อนแอ เรื่องราว ใครต่างคนต่างใคร ก็ต่างมุ่งหมายมั่น คนเหมือนกันและนาฟ้าดิน รนหาป่า น้ำเอ่ยน้ำใจ ของใครให้มา เหมือนการพึ่งพา ภาษา ความเข้าใจ มันก็เป็นเช่นนั้นนะเออฉันเธอต่างมุ่งต่างสาย สิ่งที่วายร้ายมุ่งหมายว่าดี เพียงแค่ความเข้าใจ ก็แบ่งกันไว้มั่ง เป็นเช่นดังของขวัญให้กันโลกอันโศภา ก็ใช่ว่าใครไม่มีจิตใจ ก็ใช่ว่าใครอยากไร้คุณค่าก็ใช่ว่าใครอยากเสียน้ำตานะเอ๋ย